แม่น้องภูมิมาซื้อ k plus พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องภูมิเอาเป็นเนื้อ เนื้อเนาะ โอเค อันนี้ก็มาซื้ออยู่ต่างจังหวัดพี่น้อง ปกติแล้ว เห็นลูกชายพี่มาซื้อหรือยัง เขาจะตัวสูงๆเขาใส่เสื้อสีขาว เขาชอบกินมาก มากับผู้หญิง ยังใช่ไหม เพราะว่าเขาชอบกินมาก ใช่ อยู่กรุงเทพนะกินประจำ อันนี้แม่น้องภูมิเอาเป็นเนื้อ เป็นเนื้อบดพี่น้อง อันนี้ก็จะให้เพิ่นแบบว่าใส่ซอสเยอะจักหน่อยบ่รู้ว่าจะเหมือนกันไหมก็อยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราลองกินเบิ่ง เพราะว่าอันนี้ อันนี้ก็แปดสิบบาทพี่น้องแปดสิบบาท แม่น้องภูมิชอบกินแบบนี้เนาะ บ่รู้ว่าจะกินอิหยังพี่น้องก็กินง่ายๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่แต่ละร้านเขาก็จะเฮ็ดบ่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะขูดชีสใส่พี่น้อง ขูดชีสใส่ชีสยังเยอะ รอก่อนค่ะ อีกแป๊บหนึ่งนะลูกนะ หลานสาว หลานสาวยืนรอ
ร้านนี้ขายดีมากเลยคนแน่น ไว้หน่อยนะครับพี่น้อง ยาวปลาจีน
อันนี้เพิ่นก็จะใส่ไฟ burn คือกันล่ะพี่น้อง ใส่ burn ให้ชีสละลายเนาะพี่น้องเนาะ
เบอร์สี่
เอาชีสค่ะ กี่บาทคะ
โอเค
เอาชิ้นหนึ่ง
โอ้โหเนื้อหมู
นี่เพิ่นก็จะ burn ไฟ burn ไฟเสร็จแล้วเพิ่นก็จะม้วนม้วนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอันใหญ่ แม่น้องภูมิสั่งอันใหญ่
เนื้อวัวมาทางนี้นะครับทางด้านนี้มีเนื้อวัวนะครับขอ รบกวนพี่น้องนิดนึงนะครับเบอร์สี่มาขอคะแนนจาก
ตลาดนี้ใหญ่มากเลยเนาะ ใหญ่มาก
ทางนี้ก็มีผักมีอะไรทุกอย่างเลย
อ๋อค่ะ
สี่นะครับโปรดเห็นใจนะครับเรา
ถ้า ลูกชายพี่ไม่รู้หายไปไหน เพราะว่าให้ตังค์เขาแล้วแบบว่าให้เขาเดินหากันเองไง
เบอร์สี่
ใช่ อยากกินอะไรให้เขาหาเอาเอง ตุ้ยนุ้ยออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวโดนไฟถอยออกไป
นิดนึงนะครับเพื่อให้ทาง
เดี๋ยวแม่น้องพุ่ม อันนี้จะเป็นตลาดกว้างมากพี่น้อง
นายกได้ทำความเข้าใจ
ตลาดใหญ่มากวันนี้
เพื่อพัฒนาบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้น
ของก็เยอะ คนก็เยอะ
พี่น้องโปรดเห็นใจนะครับเบอร์สี่
เยอะมากๆเลย ตลาดใหญ่มากๆเลยพี่น้อง
ความดีนะครับ
ของกินก็เยอะ ของกินเยอะมากพี่น้อง โอ้ย คนแน่นกันอยู่หม่องนี้ ไปออกทางนู้นลูก ตรงนี้คนเยอะมาก ออกไม่ได้ ไป เราออกทางนี้ดีกว่าลูก ปลาดปลาตัวอย่างไง ไปเดินลูกเดิน เดินไปทางนี้ คนเยอะมากพี่น้องของก็เยอะเพราะของคนก็เยอะ